สะเทือนอาเซียนหลังจากที่กองทัพลาว เยือนกองทัพภาคที่2เพจกองทัพภาคที่2รายงานว่าแม่ทัพภาคที่2ต้อนรับรองหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาวในโอกาสเยือนกองทัพภาคที่2พลโทบุญศิลป์พาดกลาง แม่ทัพภาคที่2พร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่2ต้อนรับพลตรีวันทองบุญตะวงศ์ทำให้สร้างความเชื่อมั่น กับประชาชนลาว และประชาชนไทยพี่น้องไทยพี่น้องลาวได้ชื่นมื่นและก็ รักใคร่กลมเกลียวกันยิ่งขึ้นหลังจากหารือ การบริหารจัดการชายแดนไทยลาว ร่วมกันในเรื่องยาเสพติดเรื่องความมั่นคงต่างๆกระชับความสัมพันธ์ ระหว่างสองประเทศที่ยั่งยืนไปมาหาสู่กัน แต่มีเขมรเพจข่าวบางเพจก็นำข้อมูลนี้ไปลงไปนำเสนอเช่นกัน ทางฝั่งของเขมรไม่พอใจกองทัพลาวมาเยือนไทยมีวาระซ่อนเร้นหรือไม่ และมีการเตรียมการอะไรบางอย่างเพื่อจะจัดการกับเขมรหรือไม่ อันนี้ในส่วนของ FC ทางฝั่งเขมรไม่พอใจสุดๆหลังจากกองทัพลาว โดดเข้าพบแม่ทัพภาคที่2บางคอมเมนต์บอกว่าทำไมไม่ไปอยู่ข้างเขมรทำไมถึงมาอยู่ฝั่งไทย บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ลาวไว้ใจไม่ได้บางคอมเมนต์ก็บอกว่าไทยกับลาวมีอะไรแน่ๆ ที่จริงแล้วจะเป็นเช่นนี้หรือไม่เท่าที่ดูไทยกับลาวเป็นพี่น้องกันมานานและไม่เคย ขัดแย้งเรื่องชายแดน มีแต่ค้าขายและสัมพันธ์กันไปมาหาสู่กันหลังจากข่าวนี้แพร่ออกไปทำให้ฝั่งเขมรต่างพากันสงสัยบ้างก็บอกว่าทำไมลาวกับไทยถึงได้สนิทสนมกัน บางคอมเมนต์ก็สงสัยว่าทำไมทหารไทยกับทหารลาวถึงได้ทำงานร่วมกันและ ช่วยเหลือกัน เพราะอะไร แล้วทำไมลาวกับเขมรทำไมดูเหมือนว่าไม่สนิทกันเท่าที่ควร นี่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าทางฝั่งข่าวของเขมรเองได้ปิดหูปิดตาและออกข่าวอยู่ฝั่งเดียวหรือไม่ เพราะว่ามีคำถามและคอมเมนต์มาแบบนี้แสดงว่าประชาชนชาวเขมรยังไม่รู้ว่าไทยกับลาวเนี่ยสัมพันธ์กันและพูดภาษาเดียวกันรู้เรื่องด้วย ต่างกันกับภาษาเขมรที่คนไทยฟังไม่รู้เรื่องเอาซะเลย นี่ก็สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลฝั่งเขมรปิดหูปิดตาประชาชน ฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ชาวเขมรต่างสงสัยและบางเรื่องก็ไม่รู้ความจริง ใครพูดความจริงก็อาจจะโดนดำเนินคดีโดนจับได้อย่างเช่นอินฟูเขมรบางท่านก็โดนจับไปแล้วและนักข่าวบางคนที่เสนอข่าวเอ็นเอียงพูดความจริงก็โดนทางการจับไปเช่นกัน นี่สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลกัมพูชาปิดหูปิดตาประชาชนอย่างแท้จริง เรื่องนี้สะท้อนอีกว่าพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาทำไมชาวกัมพูชาบอกว่าไทยไปลุกล้ำอธิปไตยของกัมพูชาทั้งที่เป็นพื้นที่ของไทย เพราะว่ารัฐบาลปิดหูปิดตาและก็ให้ข้อมูลชาวกัมพูชาแบบผิดๆนี่เองสำหรับข่าวนี้กองทัพไทยและกองทัพลาวพบปะกันทำให้มี FC ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก บางคนก็บอกว่าบ้านพี่เมืองน้อง ไทยลาว บางคนก็บอกว่าพูดคุยภาษาเดียวกัน เหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน บางท่านก็บอกว่าเป็นภาพที่ประทับใจ เห็นท่านรองหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพลาว มาเยือนประเทศไทย ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมาก บางคนลาวบางคนก็ยินดีและก็ชื่นชมในความร่วมมือในส่วนของกองทัพระหว่างสองประเทศ และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นที่นำมาเสนอ ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์ได้เลย ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดี